เศษมุนป้า สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวหนังแอนิเมชันเป็นหนังสั้น ก็คือเรื่อง Mantra Warrior The Bridge to Lanka นักรบมนตราสะพานสู่ลงกา เป็นภาคเป่าจากภาคแรกนะครับ สามสิบห้า นาที ซึ่งเป็นรอบพิเศษนะยังเป็นการฉายแบบจำกัดอยู่ ซึ่งผมก็ได้เจอผู้สร้างนะซึ่งผู้สร้างก็อนุญาตให้ผมมาทำคลิปรีวิวได้ ก็ต้องขอขอบคุณไว้ณที่นี้นะครับ ซึ่งภาคแรกมีดูได้ใน Netflix ถ้าเกิดใครยังไม่เคยดู ซึ่งก็เป่าจากภาคแรกเลยนะหลังจากที่ได้พลันนักรบมนตรามาทั้งคู่ก็ต้องไปช่วยพระแม่สีดาเปล่า แล้วภาคนี้ก็ได้มีตัวละครอย่างทาราขอฝันทศกัณฐ์มา มีในเรื่องแล้ว คือภาคสองสึกว่าจะทำก่อนภาคแรกอีกนะ ถ้าเกิดใครจำ teaser แรกอะกับ เอ็ม วี เพอะที่ปล่อยที่ปล่อยออกมา จะมีตัวละครนี้อยู่ในนั้น ซึ่งเนี่ยเราได้เห็นความจริงแล้ว ซึ่ง สามสิบห้านาทีบอกเลยว่าสั้นมาก คือเนื้อเรื่องอะไวมากเลยไปเร็วเลย แต่ผมรู้สึกว่าภาคสองเนี่ยผมว่าฉากต่อสู้ ผมชอบภาคนี้มากกว่าภาคแรกอีกนะ ที่มันจะน้อยว่า แต่ว่าผมรู้สึกว่าภาคสองมันดูทรงพลังว่านะความรู้สึกผมอะเวลาฉากต่อสู้แบบเดียวๆอะอย่างเช่นทารากับวายุที่เห็นในตัวอย่างนะอะผมว่าสู้กับมันเนี่ยทำฉากต่อสู้ได้ดีอยู่นะทำโดยสไปโอริปนะถ้าใครอยากปิดปังจริงๆเรื่องผมไม่ได้อินมากหรอก แต่ว่าการทำฉากต่อสู้เนี่ยเพราะว่าทำได้ดีเลย เวลาต่อสู้แบบตัวละครปิวเนี่ยสู้กันหมัดมวย ใช้อาวุธพลังมวลปลาเนี่ยถ้าเกิดในอนาคตมีเลื่อนใหม่หรือว่าอะไรก็สามารถเอาฉากต่อสู้ในภาคนี้ไปต่อยอดได้ อันนี้คือจุดที่ป้อนชมนะ ถึงแม้ในเรื่องผมจะไม่ได้อินก็ตามพูดถึงหน่อยตัวละครทารา ก็ถือว่าสร้างสีสันได้โอเคอย่างบอกว่ามันสั้นเนี่ยความสัมพันธ์ของตัวละครมันก็จะแบบไปไวอะแบบเจอกันแป๊บเดียวอะมันเลยยังไม่เต็มร้อยเนี่ยจะมี moment ระหว่างทารากับวายุเนี่ยมีความแบบโรแมนติกเข้ามา แล้วก็มีความเป็นการ์ตูนโชนินนะภาคแรกก็มีสามคนนะตอนที่บุษบายังอยู่อะมาภาคนี้ก็เหมือนสามคนแล้วทาราวายุเวลาเนี่ยถ้าเกิดใครอยากสนับสนุนก็ลองไปหาปิดปางมาดูนะครับเห็นเขาทำการ์ดเกมนี่นะถ้าเกิดใครได้ดูมาก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับ สวัสดีครับบ๊ายบายครับ